สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับช่องหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ ออกมาหาผีผ่วนครับพี่น้อง ครับ ผีผ่วนครับ พวงบักใหญ่แดงๆ นี่ แดงๆ ครับ นี่ครับเป็นพวงอยู่ครับแดงๆ ครับ ออกหน้านี้ครับ 1 ปีจะออกครั้งหนึ่งครับผีผ่วน ข้างล่าง มันสีส้ม นี่ครับ ต่ำๆ ครับ เก็บเลยครับ ต่ำๆ บางต้นบางเครือก็อยู่สูงครับ เป็นเครือครับ นี่ครับ ผีผ่วน กินกับพริกเกลือครับแซ่บครับ ครับอีกพวงหนึ่ง โอ้หลายเลยครับ อีกพวงหนึ่งเดี๋ยวเอาไม้สอยเอาครับพี่น้อง อีก เอาไม้สอยเอาครับ ได้แล้วครับสองพวง อันไหนเอามาถึงเดี๋ยวเอาไม้สอยครับพี่น้อง งามนะครับหน่วยงามๆ กำลังกินครับ ผึ้งบ้านผมกับนิ่มบ่ได้ออกหาครับ หาก็น้ำบ่มีครับ ตัวนี้ข้อหาต่อกันครับพี่น้องต่อหลาย ติดราคาดีพร้อมต่อ เดี๋ยวผมก็หาบ่ค่อยเป็นนะครับ หาผีผ่วนดีกว่า เสร็จแล้วครับ หลายเติบเลยครับ เดี๋ยวเอาไปสอยพวงใหญ่ครับ จะอัปเดตให้เบิ่งครับบางนี้ว่าจะได้หลายบ่ครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาไม้สอยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ได้หลายพวงเลยครับ ได้ห้าหกพวงครับ พี่น้อง โอ้มีหน่วยงามๆ ครับผีผ่วน แดงๆ ครับ ไปครับได้เก็บใส่ถุงครับ หายางเลาะข้างป่านี่ครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ อีกพื้นที่หนึ่งครับ นี่ครับต่ำๆ ครับ ลูกท่านสุกเต็มเลยครับ มันยังไม่สุกครับ มันสุกข้างบน ไปครับเดี๋ยวขอเก็บครับ ใส่ยามครับ นี่ครับกระสอบยาม เก็บใส่ยามครับ นี่ครับงามๆเลยครับหน่วย ครับยังหาไปเรื่อยครับ ครับอีกพวงหนึ่งครับ อีกพวงหนึ่ง แดงครับ ครับเก็บครับ พี่ผวนพี่ผวน นี่ครับงามๆครับเนื้องาม กำลังกินพริกเกลือครับ นี่แบบนี้ ครับนั่น ยังทันสุกครับ นี่ครับ เอาเก็บไปตุงครับ นี่ครับน้องอีกสองพวงครับ ตำๆอีกแล้วครับ อีกพวงหนึ่ง ยังไม่ค่อยสุกครับ ดูเนี่ยแหละครับกินพริกเกลือแซ่บครับ เหลืองแบบนี้ครับ กินพริกเกลือแซ่บ นี่ครับหน่วยใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆครับ ย่างหาครับพี่น้อง ครับแดงๆครับ ข้างในครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวย่างไปเรื่อยครับ เจอเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีครับ นี่ครับพี่น้องครับ เก็บแป๊บเดียวครับ ได้เครื่องไต่เบาะแล้วครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ หน่วยกำลังกินครับ กินพริกเกลือแซ่บมากเลยครับ ไปครับ หาต่อไปครับ ขี่รถเลาะๆ ป่ายูคานะครับ ขี่ไปนี่ครับ เต็มเลยครับ เจอครับ ไปครับ จะขี่หาแถวนี้แหละครับ ไปเรื่อยครับพี่น้อง ไปครับ ครับ แดงๆครับพี่น้อง ส้มๆ นู่น นู่นอีก แดงๆ หลายอยู่ครับพื้นที่นี่ เดี๋ยวขึ้นไปครับ ต้นนี้นะครับ ปีนไปปีนไปครับ ไปเอาพวงเด็กๆ อีสีส้มครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ ขึ้นมาครับ เต็มเลยครับ ตัวนู้นเก็บเบิดแล้วครับพี่น้อง มาตัวนี้ครับ แดงๆครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีครับ แดงๆครับพี่น้อง ในยามก็ได้ครับ ในยาม มีแต่หน่วยงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ แดงๆครับ นะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ ป่านี่ครับ เดี๋ยวหลายเลยครับ ป่านี่ครับ มีแต่หน่วยงามๆครับ กำลังกินส้ม ไปครับ เดินทางต่อครับ นี่พี่น้อง หาผีพวนเจอฮังนิ่มครับ ผีพวนก็อยู่ข้างๆครับ เบิ่งครับ มันน้ำหวานออกนวลๆครับ บ่ฮู้ว่าน้ำหวานฝ่อหรือน้ำหวานเต็มครับ เดี๋ยวควรใส่เบิ่งครับ นี่พี่น้องครับ น้ำหวานปิดตางงามๆเลยครับ ฮังขาวครับพี่น้อง หัวหนามครับ ไปครับ เดี๋ยวตัดไปเบิ่งข้างล่างครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาออกมาแล้วครับ โอ้ หนามปิดตางามเลยครับ หนามใหญ่เลยครับ นิ่มใส่น้ำหวานแล้วครับ ห้องงามเลยครับ ถุงก็บ่มีใส่ครับ จะถือไว้ตั้งแบบนี้นะครับ ยังหาผีพวนจักหน่อยครับ เดี๋ยวกลับบ้านนะครับพี่น้อง ใกล้แจ้งแล้วครับ ไป ไปครับพี่น้อง กลับบ้านครับ นี่ครับ ผลงานครับของมื้อนี้ ผีพวนครับ เต็มเบาะเลยครับ ข้างหน้าก็มีครับ ฮังนิ่มฮังหนึ่งครับ น้ำหวานใหญ่ๆนะครับ ฮังนิ่มครับ ฮังก็พอได้กินครับ ฮังครับ น่าก็ได้ผีผ่วนอยู่ครับ เต็มตะกร้าหน้ารถ เต็มใต้เบาะ ไปครับพี่น้องครับ กลับบ้านครับ เที่ยงแล้วครับ ได้ผีผ่วนกับฮังนิ่มครับ ฮังหนึ่งครับ ผีผ่วนได้หลายเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หนุ่มบ้านป่าใต้ครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มื้อนี้ก็ได้แค่นี้แหละ บ่ค่อยได้ออกเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง มีแต่เฮ็ดงาน พรานป่าก็บ่ได้มาหานำกันครับ เฮ็ดงานครับ เอาลูกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ